สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่จะเป็นการเน้นไปที่เรื่องของการงานนะคะ เราจะเจาะลึกในเรื่องของการงานเป็นหลักว่าในปีงูใหญ่ปีมะโรงนี้ ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีเกี่ยวกับเรื่องของการงานนั้นจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีนว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ดวงการงานของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ การงานของคุณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีงูใหญ่นี้ การเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ ปีนี้นะคะ ดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ในช่วง สี่ เดือนแรกนั้นยังโคจรอยู่ที่ราศีเมษ อยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตา และได้กะเกณฑ์ที่ดีเป็นราชาโชคนั่นเองค่ะ หลังจากนั้น แปด เดือนสุดท้ายในช่วงตั้งแต่พฤษภาคมไปจนถึงธันวาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระพฤหัสดวงนี้จะทำการโคจรมาอยู่ที่ราศีพฤษภ นั่นก็คือมาอยู่ที่เรือนสหัชชะของดวงชะตาค่ะ ถือว่าในจังหวะ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นช่วงรอยต่อของชีวิต เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายดวงชะตาครั้งใหญ่เพราะว่าดาวพระพฤหัสดาวประจำตัวจากที่อยู่ในเรือนการเงินก็ไปอยู่ที่เรือนสหัชชะของดวงชะตา หลักๆเลยนะคะ ถ้าเกี่ยวข้องกับการงานนะ คลิปนี้เราจะเน้นในเรื่องของการงานนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนงานของคุณจะทำเงินทำทองได้ดีมากๆในปีนี้ จะเป็นปีที่คุณหาเงินได้เยอะ จะเป็นปีที่คุณหาเงินเก่ง แต่ในขณะเดียวกันจะเป็นปีที่คุณใช้เงินเก่งเช่นเดียวกัน นะคะอันนี้ขอนอกเรื่องไปที่เรื่องของการเงินนิดหน่อยนะจะเป็นปีที่คุณหาเงินได้เยอะมากๆการงานจะปังมากแต่ในขณะเดียวกันคุณมีรายจ่ายเยอะมากเช่นเดียวกันปีนี้จะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการงานอย่างเช่นไปพบปะลูกค้าไปอบรมสัมมนาไป present ไปทดลองงานไปดูงานไปศึกษางานนะคะไปหาไอเดียไปหาความคิดอย่างนี้ก็ได้คือเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการงานจะเป็นจังหวะปีที่คุณจะต้องออกนอกพื้นที่บ่อยมากใครที่ทำงานประจำและอยู่แต่ในออฟฟิศใครเป็นพนักงานราชการและอยู่แต่ในสำนักงานไม่ค่อยได้ออกไปไหนปีนี้เดินทางบ่อยมากค่ะนะคะปีนี้จะออกงานบ่อยมากจะเข้าสังคมบ่อยมากจะเจอผู้คนบ่อยมากขึ้นและจะเป็นปีที่คุณได้ connection ใหม่ๆจะเป็นปีที่เปิดโลกกว้างมากยิ่งขึ้นชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ทำงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียทำงานที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงนะคะจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงมากงานลักษณะนี้จะให้ผลดีต่อคุณใครที่ค้าขายใครที่มีธุรกิจมีกิจการมีสินค้ามีผลิตภัณฑ์แล้วยังไม่ได้เอาเข้าไปในโลกออนไลน์นะคะคุณต้องปรับตัวเลยนะเอาเข้าไปในโลกออนไลน์ให้เร็วที่สุดโอกาสในการค้าการขายโอกาสที่คนจะรู้จักผลิตภัณฑ์สินค้าหรือรู้จักร้านค้าหรือรู้จักตัวคุณจะมีมากขึ้น และตลอดปีนะจะเป็นปีที่งานเยอะเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนงานเยอะงานคึกคักมากขึ้นและพองานเยอะมันก็ส่งผลในเรื่องของการเงินด้วยเงินก็จะดีเงินก็จะเยอะมากขึ้นด้วยจะเป็นปีที่คุณนั้นใช้เงินไปกับการเดินทางค่อนข้างเยอะจะเป็นปีที่คุณใช้เงินไปกับการออกงานเข้าสังคมพบเจอคนรอบข้าง และจะเป็นปีที่คุณปั้นผลงานได้สำเร็จคุณตั้งใจจะทำงานใด คุณวางเป้าหมายเกี่ยวกับการงานอย่างไรคุณมีเป้าหมายคุณมีจุดประสงค์อะไรปีนี้จะสำเร็จมากๆงานจะเติบโตขึ้นอย่างแน่ๆจะมีอะไรให้คุณทำมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานหลักหรืองานเสริมก็ตามแต่งานหลักก็จะมีภาระหน้าที่ที่จะต้องดูแลมากขึ้นงานเสริมก็จะมีสิ่งที่คุณได้ไปได้ไปทำได้ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ได้ไปพัฒนาได้ไปต่อยอดงานเสริมได้ไปทำในสิ่งที่มันเป็น passion ได้ไปทำในสิ่งที่คุณรักคุณชอบจะเป็นปีที่ค่อนข้างยุ่งนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีน นะคะแล้วก็ชาวมีนเนี่ยจะมีโอกาสใหม่ๆให้คุณได้ลงทุน สำหรับชาวมีนบางคนที่ชื่นชอบในการลงทุนนะการเทรดทองคำน้ำมันเหรียญต่างๆจะเป็นปีที่คุณได้กำไรกำไรอะนะคะการลงมือเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เกี่ยวกับหลักทรัพย์เกี่ยวกับทรัพย์สินที่ที่มันเป็นทรัพย์สินใหม่ๆอะนะเหรียญอย่างเงี้ยนะคะ จะดีมากๆ แต่ว่าคุณจะต้องทำด้วยความรู้นะไม่ใช่ทำเพราะคนอื่นมาชักชวนนะคะอันนี้ก็อยากจะฝากเตือนไว้เพราะอะไรเพราะดาวพระราหูมาทับตัวกิเลสมันค่อนข้างสูงความโลภมันจะมีเยอะนะแล้วก็เรื่องของความผิดพลาดมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆการที่มีดาวพระราหูมาทับเนื้อทับตัวนั่นหมายความว่าคุณจะมีความอยากได้อยากมีเกิดกิเลสนะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการหลอกลวงมิจฉาชีพอย่างเงี้ยจะมีเข้ามาเยอะขึ้นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนจะต้องพึงระมัดระวังนะคะอย่าทำอะไรที่มันเป็นสิ่งผิดกฎหมายสิ่งที่ผิดจริยธรรมสิ่งที่มันไม่ถูกต้องตามครรลองคลองธรรมมันจะมีโอกาสสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณเพราะว่าดาวพระราหูมาทับเนื้อทับตัวคุณต้องพยายามทำในสิ่งที่ดีคิดดีนะคะแบบนี้จะดีมากกว่าชาวลัคนาราศีมีนคะเป็นปีที่จะมีคนช่วยเหลือคุณจะไม่โดดเดี่ยวเลยนะเวลาคุณเจอปัญหานะคะจะมีคนรอบข้างให้การช่วยเหลือสนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมผลักดันคนรอบข้างก็ไม่ทอดทิ้งคุณค่ะ ถ้าชาวมีนเป็นลูกน้องเป็นบริวารนะคุณจะมีเพื่อนร่วมงานด้วยกันที่เขาคอยให้การช่วยเหลือเจือจุน แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเมตตาเอ็นดูนะคะส่งเสริมสิ่งดีๆให้กับตัวคุณถ้าคุณเป็นหัวหน้างานคุณก็จะมีลูกน้องบริวารนี่แหละที่คอยสนับสนุนผลักดันตัวคุณเช่นเดียวกันจะเป็นปีที่ชาวลัคนาราศีมีนจะไม่ขาดคนเลยอะน้ำใจจากผู้คนรอบข้างจะมีให้เห็นอยู่เสมอ แต่ปัญหาต่อมาของชาวลัคนาราศีมีนคือเป็นปีที่คุณต้องแก้ไขบ่อยมากนะงานจะเจอกับการแก้ไขบ่อยมากแต่ถ้าใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาอยู่แล้วอันนี้ดีนะคะอย่างเช่นงานซ่อมงานช่าง ช่างไฟช่างประปาช่างแอร์อะไรอย่างเงี้ยนะรวมไปถึงซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ไอทีงานแก้ปัญหาวิศวกรอย่างเงี้ยค่ะจะดีมากๆเลยทีเดียวแต่ถ้าใครที่ทำงานเอกสารใครที่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับการเอ่อเกี่ยวกับการซ่อมเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาบางคนทำงานค้าขายอย่างเงี้ยคุณจะเจอปัญหาให้คุณแก้เยอะมากๆนะแต่มันเป็นปัญหาที่แก้แล้วมันมีเกณฑ์จบอะ คุณหาทางออกได้คุณจบกับกับปัญหาเหล่านั้นได้ชาวลัคนาราศีมีนต้องระมัดระวังการใช้เงินเก่งของตัวคุณเองด้วยนะเพราะอย่างที่บอกไปดาวพระราหูมาทับตัวกิเลสเยอะมากความอยากได้อยากมีเยอะกิเลสสูง แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการหลอกลวงระมัดระวังมิจฉาชีพนะคะที่จะเข้ามาเอาผลประโยชน์จากคุณจ้องที่จะเล่นงานคุณประมาณนี้ ปีนี้จะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นนะชาวลัคนาราศีมีนไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการใดสายงานใดจะเป็นปีที่คุณมีชื่อเสียงอ่ะมีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานอ่ะประสบความสำเร็จอย่างมากอ่ะนะคะสำหรับชาวมีนนะ ปีนี้คุณจะสร้างรายได้ได้ดีกว่าเดิมมีโอกาสปลดหนี้ได้นะ ใครที่มีหนี้มีสินอยู่เนี่ยปีนี้จะโล่งมากยิ่งขึ้นแม้ว่าจะยังไม่หมดหนี้แต่มันก็จะเบาบางลงอ่ะอย่างเช่นคุณมีหนี้งวดรถสองคันคุณมีหนี้บ้านอีกหนึ่งหลังอย่างเงี้ยอย่างน้อยงวดรถมันหมดไปแล้วคันหนึ่งอ่ะนะมันเป็นแบบแบบประมาณนี้เลยอ่ะคือมันจะโล่งมันจะหายใจหายคอสะดวกมากยิ่งขึ้น แต่ชาวมีนจะต้องระมัดระวังคนรอบข้างที่จะสร้างปัญหาให้กับตัวคุณนะคะไม่แค่เรื่องของการงานแต่ยังเป็นเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องส่วนตัวด้วยญาติพี่น้องอาจจะมาขอความช่วยเหลือหรือเข้ามาทำให้คุณเดือดร้อนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังมีให้เห็นยังมีเกิดขึ้นอยู่ปัญหามันยังดำเนินต่อไปค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าปีนี้คุณจะมีความแข็งแกร่งขนาดไหนแต่สมัยต้องบอกเลยว่าเป็นปีที่คุณจะหาเงินได้เยอะแล้วการงานจะพัฒนาการงานจะก้าวหน้าใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียงานวงการบันเทิงนักแสดงนักร้องดาราวงการมายาต่างๆจะดีมากๆงานออนไลน์งานออกหน้าออกตาออกสื่อจะดีมากๆนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนขอให้ลุยงานลักษณะนี้ได้เลย งานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายถ้าเป็นการค้าขายอยากจะให้เป็นลักษณะของการจัดโปรโมชั่นคุณต้องเป็นเชิงรุกนะต้องมีการทำโปรโมชั่นต้องมีลูกเล่นอะไรให้ลูกค้าเขาสร้างความสนใจตื่นตาตื่นใจถ้าจะขายรูปแบบเดิมๆมันไม่ได้อะมันเป็นปีที่คุณต้องพัฒนาแล้วก็ต้องใส่ไอเดียเข้าไปด้วยมันจะทำให้การค้าการขายของคุณดีมากขึ้นมันเหมือนกับว่าปีนี้จะทำอะไรแบบเดิมไม่ได้แล้วอ่ะมันต้องมีทักษะมีลูกเล่นมีลูกล่อลูกชนต่างๆนานามีอะไรที่มาล่อตาล่อใจหน่อยอย่างเงี้ยนะคะจะส่งผลดีเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยถือว่าเป็นการที่ถือว่าเป็นปีที่ชาวลัคนาราศีมีนจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากแล้วชีวิตของคุณจะเจอกับผู้คนเยอะมากขึ้นเป็นปีที่คุณจะได้เปิดโลกกว้างมีทัศนคติใหม่ๆนะมีหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาและเป็นปีที่คุณจะได้เดินทางได้ยกย้ายได้เปลี่ยนแปลงได้เจอสังคมใหม่ๆมากยิ่งขึ้นเพราะดาวประจำตัวของคุณจะมาอยู่ในเรือนสหัชชะสิ่งดีๆจะเข้ามานั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามก็ต้องขออวยพรอวยชัยชาวลัคนาราศีมีนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ